ส่อง 6 ลูกสาวคนดังผูกพันกับพ่อมากๆ ไม่มีช่องว่างระหว่างความรักของพ่อและลูก แต่ละคนนั้นเป็นพ่อที่น่ารัก จนลูกต่างยกให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจ แม้ว่าคุณพ่อบางท่านจะเคยวอกแวกไปกับสาวๆบ้างนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เลือกลูกมาก่อนทุกสิ่ง จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 เพลงชนม์ทิดา ลูกสาวของคุณพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์เป็นคู่พ่อลูกที่สนิทสนมและผูกพันกันมากๆนะครับ ถึงพ่อเอ๋จะมีหลายบทบาทในชีวิตให้ต้องรับผิดชอบ แต่ก็ไม่เคยละเลยหน้าที่ของพ่อ ทุ่มเทความรักให้กับน้องเพลง นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้พบหน้า สังเกตได้จากภาพถ่ายและวิดีโอยามสองพ่อลูกนั้นอยู่ด้วยกันครับ จะเอ่อล้นไปด้วยพลังงานความรักความสุข และรอยยิ้มอันอบอุ่นเสมอครับ
มาเรียนว่ายน้ำวันแรกลูก
นะคะระวังล้มนะ up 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 นั่นไงลูกเกือบฟาดแล้วไหมล่ะ
แม้ว่าวันนี้พ่อเอ๋จะจากน้องเพลงไปอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ร่ำลาครับ แต่รักของพ่อลูกนั้นจะคงอยู่ตลอดกาล คนที่ 5 ลียา ลลียา ลูกสาวของพ่อเป๊กสัญชัย ต้องบอกเลยนะครับว่าพ่อเป๊กนั้นยอมแขวนตำนานคาสโนวา ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าลูกสาวกำลังโตขึ้นในทุกวันครับ ทำเอาคุณพ่อทั้งรักและก็ห่วงมากๆ แถมเวลาอยู่กับคุณพ่อน้องลียาก็ยังอ้อนเก่งสุดๆ มีเขียนโน้ตบอกความในใจถึงคุณพ่อ อ่านแล้วทำเอาพ่อเกือบน้ำตาซึมครับ งานนี้ลูกสาวขออะไร พ่อก็ต้องยอมทำให้ทุกอย่าง ถือว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลกที่ครองใจพ่อเป๊กและกำราบพ่อได้อย่างอยู่หมัด คนที่ 4 พิพิม ลูกสาวของพ่อทิมพิธาครับ เป็นแก้วตาดวงใจของคุณพ่อที่เปรียบเสมือน power bank ให้พ่อนั้นได้ชาร์จพลังรัก ยามเหนื่อยล้าจากการทำงาน แค่ได้กอดลูกก็ชื่นใจเป็นที่สุดแล้วแหละครับ และแม้ว่าพ่อทิมนั้นต้องลงพื้นที่หาเสียง แต่ก็ยังกระเตงลูกสาวไปด้วยทุกที่ ไม่รู้จะบอกว่าลูกติดพ่อหรือว่าพ่อติดลูกดีแหละครับ แต่เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆ และเหตุผลที่พ่อทิมยังครองตัวเป็นโสด ก็เพราะว่าไม่มีเวลาไปเหลียวมองหรือว่าปันใจให้กับสาวที่ไหน นอกจากน้องพิพิมนั่นเองครับ คนที่ 3 มายูภูรดา ลูกสาวของพ่อหนุ่มกรรชัย ถึงจะติดคุณพ่อมากแค่ไหนนะครับ แต่ก็ต้องเข้าในบริบทการทำงานของคุณพ่อ ที่ใน1สัปดาห์นั้นอาจจะยุ่ง ไม่มีเวลาไปรับส่งที่โรงเรียน แต่ว่าวันหยุดนั้นพ่อหนุ่มก็ยกเวลาทั้งหมดให้กับน้องมายูลูกสาวเพียงคนเดียว มักจะควงกันไปทำกิจกรรมสนุกๆ ตามประสาพ่อลูกนะครับ แม้ว่าตอนอ่านข่าวพ่อหนุ่มนั้นจะดูเคร่งขรึมครับ แต่ตอนอยู่กับลูกสาวนั้นคืออบอุ่นมาก รู้เลยว่ายอมให้มายูได้ทุกอย่าง คนที่ 2 มิย่าพิชชา ลูกสาวของพ่อพีททองเจือ เป็นคู่พ่อลูกที่หน้าตาถอดแบบกันมาเป๊ะๆนะครับ สวยได้พ่อไม่พอ ยังซี้กันมากๆ เป็นอีกหนึ่งบ้านที่ลูกนั้นสามารถคุยกับพ่อได้ทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องของหัวใจครับ พ่อพีทก็ยินดีให้คำปรึกษาและก็แนะนำ เข้าใจหัวอกลูกวัยรุ่น มีความเป็นคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่ครับ ไม่หวงแต่ก็ห่วง อยากให้ลูกนั้นกล้าที่จะเข้าหา และอยู่ใกล้ๆในสายตาพ่อ คนที่ 1 ณิริน ปณิริน ลูกสาวของพ่อจินจรินครับ เป็นคู่ซี้ปาท่องโก๋ที่ตัวติดกัน เวลาอยู่กับน้องณิรินนะครับ พ่อจินก็พร้อมเป็นทุกอย่างให้ ทั้งเพื่อนสาว พี่สาว บทบาทไหนพ่อก็ไม่เกี่ยง เที่ยวขับรถไปรับไปส่งลูกทุกที่ครับ เอาใจใส่ในทุกรายละเอียด เรียกได้ว่าสองพ่อลูกเขาซี้กันจริงๆครับ แค่สบตาก็รู้ใจกันแล้ว มีลูกสาวตามติดไปด้วยทุกที่ พ่อจินก็คงจะไปเกเรที่ไหนไม่ได้แล้วแหละครับ